คาริสาโผล่ไอจีเม้นจึ้ง หลังพลอย เฌอมาลย์ประกาศเปิดตัวคบโต้ง ทูพี ทำเอาแฟนๆร้องกรี๊ดสนั่นค่ะ เมื่อตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างพลอย เฌอมาลย์ได้ประกาศคบกับแรปเปอร์ชื่อดังอย่างโต้ง ทูพี ทำเอาคนบันเทิงแห่เม้นกันทั้งวงการค่ะ โดยเธอได้โพสต์ภาพขณะที่โต้ง ทูพีกำลังสวมกอด พร้อมแคปชั่นบอกว่า I told the stars about you ท่ามกลางคนบันเทิงอาทิปูไปรยา อุ้มลักขณา พลอยหอวัง พีทพล เมทัล ได้เข้ามาคอมเมนต์ยินดีอย่างมากมายค่ะ งานนี้ก็รวมไปถึงดีเจมะตูมที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ด้วยเช่นกันค่ะ โดยบอกว่าดีใจด้วยนะพี่พลอยพี่โต้ง คืนนั้นพวก you โคตรน่ารักเลย มีความสุขมากๆนะครับ ก่อนที่พลอย เฌอมาลย์จะเข้ามาตอบว่าขอบคุณนะ และรวมไปถึงคาริสาค่ะ ที่ได้เข้าไปเคลื่อนไหวนะคะ หลังจากที่พลอย เฌอมาลย์ได้ประกาศเปิดตัวคบโต้ง ทูพี โดยเธอก็ได้เข้าไปคอมเมนต์จึ้งเช่นกันว่า ตัวมัม แฮชแท็กรุ่นนี้แล้วอะเนอะ